สวัสดีค่ะ พี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะนะคะทำระบบนะคะ TSW Intergrowth นะคะกับครูสิตา ตอนนี้พี่ญาญ่ามาแบ่งปันว่าเฮ้ยมีคนถามเข้ามาเยอะว่าทำอย่างไรอะพี่ถึงจะผอมหนูต้องเข้ายิมไหมหนูต้องไปเสียเงินเข้ายิมไหมไม่จำเป็นค่ะ เชื่อไหมว่าพี่ญาญ่าลดน้ำหนักที่บ้านนะคะ มันทำง่ายมากแค่เรารู้เทคนิคกับทุกคนค่ะมันไม่ยากเลยในการลดน้ำหนักนะคะพี่ญาญ่าจากคนน้ำหนัก 72 กิโลนะคะลดเหลือ 57 ถึง 58 กิโลในตอนนี้นะคะ การลดน้ำหนักนะไม่ใช่ว่าอุ้ยต้องลดให้ไวมาก ถ้าเราอยากลดน้ำหนักไวมากนะบางคนไปกินยาลดอย่างเงี้ยลดได้อยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับมาอ้วนอีกเป็นการโยโย่แต่ถ้าเราลดน้ำหนักถูกวิธีตัวที่เราเอาไขมันออกจากตัวเราเนี่ยมันจะทำให้เรานะคะลดน้ำหนักได้ถาวรหุ่นดีถาวรพี่ญาญ่าลดมาปี2ปีแล้วก็ยังหุ่นดีอยู่นะคะน้ำหนักไม่ได้นะคะไม่ได้ขึ้นเลยนะคะเพราะเรารู้เทคนิคนั่นเอง การที่เรา อยากจะผอมนะคะการที่เราอยากจะผอมนะมันไม่ยากแล้วก็มันก็ไม่ง่าย แต่ถ้าเรามีวินัยเราเข้าใจมันจะทำให้เราลดได้ง่าย อยู่ที่ไหนก็ลดได้อยู่ที่บ้านก็ลดได้ ไม่ว่าเราจะโหเป็นคนชอบกินพี่ญาญ่านี่เป็นคนชอบกินกินเยอะมาก แต่กินแล้วไม่อ้วนเพราะอะไรเพราะเรารู้เทคนิค วันนี้พี่ญาญ่ามาแบ่งปันเทคนิค ผอมได้ง่ายๆในฉบับของพี่ญาญ่านะคะไม่อดก็ลดได้นะคะเน้นลดไขมัน เน้นกระชับสัดส่วน เน้นดูที่รูปร่างไม่ได้ดูที่น้ำหนักนะคะ วันนี้พี่ญาญ่ามาแบ่งปันเทคนิคที่1เลย อยู่บ้านอย่างไรให้ผอมนะคะเทคนิคที่1นะคะให้เราเลือกกินนะเลือกกินโปรตีน เน้นกินโปรตีนให้เพียงพอ กินโปรตีนให้ถึงอ่ะที่คนสายออกคนที่เขาสายคลีนเนี่ยเขาจะชอบบอกว่ากินโปรตีนให้ถึง กินโปรตีนให้ถึงมันเป็นอย่างไร มันเป็นจังไดพี่ญาญ่าหนูบอกเข้าใจ บางคนไม่เข้าใจว่าการกินโปรตีนให้ถึงอ่ะมันเป็นยังไง inbox มาเยอะมากพี่ญาญ่าขอตอบในวันนี้เลยนะคะ การกินโปรตีนให้ถึง ซึ่งหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องกินโปรตีนให้ถึงถึงจะผอมเพราะอะไร การที่เรากินโปรตีนให้ถึงก็คือการที่เรานะคะเอาน้ำหนักของเรานี่แหละนะคะคูณ 1.5 อย่างเช่นหนัก 60 กิโลคูณ 1.5 ก็จะได้ 90 นั่นคือต้องกินโปรตีนในวันนั้นอ่ะ 90 กรัม คุณต้องกินให้ถึงนะเราแยกกินอาหาร 3 มื้อนะใน 3 มื้อก็เอา 3 หาร ถ้าเรากิน 3 มื้อ ถ้าเรากิน 2 มื้อก็เอา 2 หาร เราก็จะได้กินโปรตีนให้ถึง กินโปรตีนเรากะไม่ถูกนะคะ อย่างโปรตีนมันก็จะมีอยู่ในพวกพืชพวกสัตว์ โปรตีนจากสัตว์ก็จะมีพวกกุ้งนะ เนื้อกุ้งเนื้อปลานะคะโอ้ถ้าเกี่ยวกับลดน้ำหนักพี่ญาญ่าคล่องมาก เพราะว่าพี่ญาญ่านะคะลดมาทุกวิธีแล้วนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ได้ผลแล้วก็หุ่นดีถาวรไม่กลับมาโยโย่นะคะ ก็คือกินโปรตีนให้ถึง มีเนื้อปลาเนื้อกุ้งอกไก่นะคะ เน้นพี่ญาญ่าเน้นอกไก่เพราะอะไรอกไก่นะคะอกไก่100 กรัมเนี่ยมีโปรตีน 25 กรัมค่ะทุกคนคะและอกไก่ไม่มีไขมันอกไก่กินง่ายแล้วก็ทำง่ายนะคะหาซื้อง่าย แล้วก็พวกไข่นะไข่ไก่1ฟองเนี่ยก็มีโปรตีน 6 กรัม ไข่ต้มนะคะกินไข่ต้มลดน้ำหนักได้นะคะ แล้วก็พวกเนื้อกุ้ง เนื้อปลาปลาก็ลดน้ำหนักได้ เนื้อปลาหรือพวกเนื้อที่ไม่ติดมันค่ะ เนื้อหมูได้ค่ะแต่ไม่ติดมันนะคะ บางคนอยากลดน้ำหนักกินนะคะมริพอกอย่างนี้นะคะ ก็คือกินหมู3ชั้นนะคะ ไปกินหมู3ชั้นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ลดค่ะทุกคนค่ะ หรือไปกิน กากหมูอย่างเงี้ยทอดอย่างเงี้ยถ้ากินของทอดของมันอยู่เงี้ยก็เอาไขมันไปสะสมยิ่งไขมันทรานส์นะจากสิ่งที่ทอดนะน้ำมันที่ทอดก็ยิ่งเอาออกยากนะเพราะฉะนั้น เน้นกินโปรตีนโปรตีนจาก โปรตีนจากพืชก็จะมีพวกถั่วนะพวกถั่วหรือพวกธัญพืชแบบนี้หรือโปรตีน ที่มีขายนะเป็นโปรตีนช่วยเสริมอาหารเสริมโปรตีนแบบนี้ก็ช่วยได้นะคะอย่างโปรตีนนะคะอย่างนี้นะคะโปรตีน5หมู่1ซองก็มี21กรัมอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ คือเรากินโปรตีนให้ถึงมันช่วยทำให้กล้ามเนื้อของเราช่วยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและที่สำคัญการที่เรากินโปรตีนโปรตีนมันย่อยช้ามันก็จะทำให้เราอิ่มนานและที่สำคัญเราจะไม่ทานจุกจิกเชื่อไหมว่าถ้าเรากินโปรตีนให้ถึง ถ้าเราไม่รู้ว่าจะกินเท่าไหร่ให้เรา กิน1ฝ่ามือนะคะ1ฝ่ามือของเราเนี่ยนะคะโปรตีนเอาเนื้อไก่หรือพวกกุ้งนะหรือพวกปลาอย่างเงี้ย1ฝ่ามือของเราก็จะทำให้เราอิ่มนานและไม่ทานจุกจิกและที่สำคัญนะช่วยสร้างกล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรงด้วยโปรตีนนะแล้วช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายโปรตีนเขาสำคัญมากนะคะและเขาจะมี พวกกรดอะมิโนเนี่ยเพราะเขาจะมีนะคะช่วยทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงการที่เรากินโปรตีนถึงเพราะฉะนั้นกินโปรตีน1ฝ่ามือถ้าคิดไม่ออกถ้าคำนวณไม่เป็นหรือใครนะคะไม่รู้ว่าจะคำนวณยังไงก็ส่งน้ำหนักส่วนสูง inbox เข้ามาหาพี่ญาญ่าพี่ญาญ่าคำนวณให้ไม่มีค่าใช้จ่ายแนะนำฟรีทุกอย่างนะคะพี่ญาญ่าแบ่งปันการลดน้ำหนักฟรีเพราะว่าพี่ญาญ่าทำได้จากคนน้ำหนัก72กิโลลดเหลือ 57-58 กิโลภายใน7เดือนนะคะเราลดน้ำหนักถ้าเราต้องการลดไวนะคะมันจะทำให้เรากลับมาโยโย่นะคะลดน้ำหนักนะคะถ้าเราลดถูกต้องก็คือการที่เราลดไขมันที่เรามีพุงย้อยๆพุงเยอะๆพุงใหญ่ๆคือไขมันนะเมื่อไหร่ที่เราลดไขมันออกนะเราก็จะเห็นร่อง11ได้ชัดเจนทุกคนมีร่อง11ทุกคนมีกล้ามเนื้อทุกคนแต่ว่าเรานะถูกไขมันมันบดบังนั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไขมันออก เทคนิคที่2เลยก็คือเราต้องกินพวกผักใบเขียวนะบางคนไม่ชอบกินผักนะก็จะทำให้ท้องผูกกินผักใบเขียวแล้วก็พวกไฟเบอร์มันก็จะทำให้ระบบขับถ่ายเราดีระบบขับถ่ายดีก็จะนำสารพิษหรือของตกค้างไม่ดีออกจากร่างกายลำไส้ดีนะเพราะลำไส้ดีเขาก็จะทำให้นะระบบเผาผลาญดีไปด้วยทุกคนค่ะนะคะนอกจากโปรตีนจะทำให้ระบบเผาผลาญดีแล้วนะคะการที่เรากินผักใบเขียวกินพวกธัญพืชกินพวกไฟเบอร์สูงๆเนี่ยก็จะทำให้เรานะอิ่มนานแล้วก็ทำให้ระบบเผาผลาญช่วยในระบบเผาผลาญดีด้วยเพราะระบบขับถ่ายดีไม่ท้องผูกนะคะก็จะทำให้นะร่างกายของเราแข็งแรงที่สำคัญผิวพรรณดีนะผิวพรรณดีเพราะเราได้นะเกลือแร่เราได้เกลือแร่วิตามินจากพวกผักหรือพวกผลไม้นะคะน้ำตาลต่ำผลไม้น้ำตาลต่ำเนี่ยเนื้อมันจะแข็งๆค่ะพวกชมพู่พวกฝรั่ง แอปเปิลแบบนี้เรากินได้นะคะเรากินได้และเราสามารถกินรวบในมื้อหลักของเราไม่ไปกินจุกกินจิกกินย่อยนะไอ้ที่พี่ญาญ่าแนะนำมานี่คือมันจะไม่ทำให้เรากินจุกจิกไม่ทำให้เราหิวบ่อยเขาจะทำให้เราอิ่มนานนะคะเทคนิคที่3เลยค่ะก็คือเราจะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอดื่มน้ำ2 ถึง 3 ลิตรต่อวัน น้ำสะอาดนะไม่ใช่พวกน้ำหวานน้ำอัดลมพวกนี้ไม่นะพวกนี้จะทำให้เราอ้วนจะทำให้เราอ้วนลงพุงนะคะของเก่ายังเอาออกไม่หมดเอาของใหม่มาเพิ่มอีกก็จะเพิ่มไขมันให้มันเป็นชั้นหนาขึ้นไปอีกใหญ่ขึ้นไปอีกค่ะเพราะฉะนั้นงดพวกของหวานพวกขนมเค้กพวกน้ำหวานพวกน้ำอัดลมพวก ชาที่มันชาเย็นนมเย็นกาแฟเย็นพวกนี้มันจะใส่นมข้นแล้วหวานๆและทำให้พวกนี้ใช้ไม่หมดก็เปลี่ยนไปเป็นไขมันสะสมนะเปลี่ยนจากแป้งเปลี่ยนจากน้ำตาลไปเป็นไขมันสะสมที่ร่างกายของเราก็จะทำให้เราอ้วนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเน้นดื่มน้ำเปล่าดื่มน้ำเปล่านะคะ 2-3 ลิตรต่อวันค่อยๆจิบมีขวดเนี่ยพี่ญาญ่าก็จะมีขวดแบบนี้ค่ะ ก็จะมี แบ่งเป็น8 โมงเช้านะ8 โมงตื่นเช้ามาดื่มน้ำเปล่าเลย 1-2 แก้วแล้วก็ก่อนอาหารอีกแก้วหนึ่งนี่มันจะมี8 โมง 9 โมงจนถึงเที่ยงนะพี่ญาญ่าก็จะไปเติมอีกนะก็จะกินเนี่ยดื่มค่อยๆจิบแต่ละวันก็ได้หรือดื่มเป็นแก้วก็ได้ตื่นเช้ามาดื่ม1แก้วนะดื่ม 1-2 แก้วแล้วก็ก่อนอาหารเช้าอีก1แก้ว ช่วงสายๆอีก1แก้วช่วงเที่ยงนะช่วงเที่ยงอีกนะก่อนอาหารเที่ยงอีก1แก้วหลังอาหารช่วงหลังช่วงบ่ายไปอีกนะ 1-2 แก้วเอาช่วงเย็นๆอีก1แก้วนะคะช่วงก่อนที่เราจะทานข้าวเย็นอีก1แก้วแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้านอนอีก1แก้วเนี่ยก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ 8-10 แก้วก็จะทำให้เรานะสุขภาพดีเพราะอะไรน้ำสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ถึง 60% เพราะเขาช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายขับสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายทำให้ร่างกายของเรานะผิวดีผิวอิ่มน้ำหน้าเด็กลงการดื่มน้ำน่าจะช่วยทำให้ผิวดีแล้วก็หน้าเด็กลงแล้วก็น้ำหนักลดได้ไวคนที่อ้วนมากๆคือคนที่ดื่มน้ำน้อยบอกเลยว่าดื่มน้ำน้อยดื่มน้ำไม่ถึงเพราะฉะนั้นต้องดื่มน้ำเพราะว่าน้ำจะช่วยนะทำให้ผิวเขาทำให้ผิวของเราเนี่ยอิ่มน้ำนะเซลล์ผิวของเราอิ่มน้ำแล้วก็จะทำให้ผิวเต่งตึงผิวไม่เหี่ยวง่ายแล้วก็นะลดน้ำหนักได้ถึง 60% เลยนะคะ ข้อสุดท้ายเลยก็คือนะออกกำลังกายนะออกกำลังกายบางคนไม่ออกกำลังกายพี่ญาญ่าหนูไม่ออกกำลังกายได้ไหมได้ค่ะแต่คุณต้องนะกินโปรตีนให้ถึงแล้วก็กินผักใบเขียวแล้วก็ดื่มน้ำให้ถึงไม่ออกกำลังกายก็ผอมได้คือลดจากไขมันแต่ยิ่งถ้าเราออกกำลังกายด้วยมันจะช่วยกระชับ กล้ามเนื้อของเราช่วยให้ระบบเผาผลาญของเราดีขึ้นนะแค่เราเคลื่อนไหว move เคลื่อนไหวร่างกายของเรานะอ้าวถ้าขี้เกียจนะยืนดูทีวีนั่งดูทีวีก็แกว่งแขนแกว่งขาไปค่ะหรือเลี้ยงลูกอยู่หนูไม่มีเวลาอ้าวก็อุ้มลูกเดินเล่นค่ะเดินไปเดินมาหรือทำงานบ้านอยู่ถูบ้านนี่ก็ออกกำลังกายค่ะทุกคนค่ะออกนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรที่บ้านเราสามารถออกกำลังกายได้ถูบ้านก็ถูขึ้นถูลงคือมันก็เป็นการออกกำลังกายอีกเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ได้ที่ให้ร่างกายของเราเคลื่อนที่เคลื่อนไหวไม่ใช่นอนหรือนั่งอยู่กับที่นะคะถ้าใครขี้เกียจออกกำลังกายนะคะก็คือให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวอ่ะเดินนะอ้าวจะขึ้นลิฟต์ก็เดินขึ้นนะเดินขึ้นบันไดแทนอย่างนี้ค่ะหรือ จะไปซื้อของหน้าบ้านนะคะ จากที่เราจะขี่รถหรือขับมอเตอร์ไซค์ก็ เป็นเดินหรือว่าปั่นจักรยานอย่างนี้ก็ได้ก็จะช่วยให้เรานะคะทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงเพราะว่าการออกกำลังกายถ้าไม่มีเวลาจริงๆ 5-15 นาทีแต่ละวันในแต่ละวัน 5 นาทีก็ยังดีค่ะทุกคนค่ะนะคะถ้าเราทำได้นะเพราะมันช่วยให้กล้ามเนื้อของเราได้แข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรงนะมันสวัสดีค่ะคุณรจนาสวัสดีค่ะกล้ามเนื้อแข็งแรงบ่งบอกถึง สุขภาพดีบ่งบอกถึงรูปร่างที่ดีเพราะร่างกายของเราวัดจากมวลกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อดีระบบเผาผลาญก็ดีนะกินอะไรก็เผาผลาญง่ายนะถ้าใครนะที่ระบบขับถ่ายไม่ดีแนะนำให้กินซีพัดพัดแต่เพราะซีพัดพัดเนี่ยนะคะ ดื่มปุ๊บเลยก่อนอาหารเย็นนะ15 นาทีนะหลังจากนั้นรู้เรื่องเลยตื่นเช้ามารู้เรื่องเลยนะคะ เอาออกหมดเลยนะคะจนน้ำหนักลดซีพัดพัดนี้ช่วยได้นะคะการลดน้ำหนักหรือใครกินโปรตีนไม่ถึงก็โปรตีน5หมู่ช่วยได้21 กรัมนี่คือ21 กรัมใน1มื้อนะคะก็เพิ่มไข่ต้มไปอีก2ฟองก็จะเป็นลดน้ำหนักได้แล้วก็กินโปรตีนถึงด้วยนะคะลดน้ำหนักได้ดีนะคะไม่มีโยโย่นะคะแล้วก็จะลดได้ถาวรเหมือนกับพี่ญาญ่านะคะลดมานะคะการลดน้ำหนักมันต้องอาศัยเวลาไม่ใช่ว่า1 วันจะลดให้มันผอมเลยนะคะเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไปกินยาลดน้ำหนักลดความอ้วนอย่างนี้มันจะทำให้เรานะลดได้ไวแต่คุณจะกลับมาโยโย่อีกนะร่างกายสุขภาพไม่ดีแถมยังโทรมด้วยคนที่ลดน้ำหนักผิดวิธีสามารถดูได้คือเขาจะโทรมนะเขาจะไม่สดใสเห็นไหมลดน้ำหนักถูกวิธีดูพี่ญาญ่าเป็นตัวอย่างนะคะจะสดใสหน้าตาจะสดใสนะผิวจะอิ่มน้ำนะคะนี่คือการลดน้ำหนักที่ถูกต้องแต่ถ้าเราลดน้ำหนักผิดวิธีนะร่างกายของเราจะดูโทรมหน้าโทรมนะเห็นไหมคนที่แบบผอมมากๆแต่โทรมแต่บางคนผอมแล้วหน้าเขาสดใสเพราะเขาลดไขมันเขาลดถูกวิธีค่ะการลดน้ำหนักไม่ยากค่ะถ้าใครสนใจนะคะอยากลดน้ำหนักก็สามารถ inbox มาถามพี่ญาญ่าได้นะขอสูตรได้พี่ญาญ่ามีสูตรเด็ดค่ะในการลดน้ำหนักรับรองว่านะคะ7 วันก็ลดได้นะคะยิ่ง1 เดือนนะจะลดได้ 2-3 กิโลถึง5 กิโลเลยนะคะการลดน้ำหนักไม่ยากค่ะทุกคนค่ะนะคะอยู่ที่เรามีวินัยแล้วเรากินตามที่ ถูกวิธีคือเอาสิ่งที่ดีเอาสารอาหารที่ดีเข้าสู่ร่างกายเราก็ผอมได้นะคะเราสังเกตว่าเราหุ่นดีได้อย่างไรดูจาก กระจกเราจะเห็นว่าเรามีส่วนเว้าส่วนโค้งเอวจะเล็กลงถึงแม้ว่าเรายังอ้วนอยู่แต่เราเหมือนกับว่าเรามีเอวแล้วเอวลดลงไป 1-2 นิ้วนะคะเอวจะลดลงนะพี่ญาญ่าจากคนที่เอว34ลดเหลือเอว26นะลดเหลือเอว26เพราะว่าพี่ญาญ่าลดไขมันที่เราน้ำหนักเยอะๆอ้วนที่ไขมันเยอะๆนะคะมันไปกองอยู่ตรงหน้าท้องเราตรงขาเรานั่นเองนะเพราะฉะนั้นลดไขมันลดถูกต้องก็จะหุ่นดีถาวรค่ะสนใจก็ inbox มาสอบถามได้พี่ญาญ่ายินดีแนะนำฟรีเกี่ยวกับการลดน้ำหนักหรือเกี่ยวกับนะคะที่ชีวิตประจำวันของเราพี่ญาญ่าก็ช่วยได้นะมีน้องๆ inbox เข้ามาถามเยอะ เข้ามาถามนะคะมีเยอะเลยทั้งลดน้ำหนักแล้วก็ทั้งเกี่ยวกับพี่ญาญ่าพี่ญาญ่าคะทำอย่างไรนะเดี๋ยวพี่ญาญ่าอ่านให้ดู แต่ไม่บอกนะว่าเป็นใคร <laughs> น้องเขาเขียนมาถามมาเยอะมากนะคะถามเยอะมากนะตอบยังไม่หมดก็มีเนี่ยถามมาว่า นี่ ถามมาว่า พี่ญาญ่าคะหนูอยากจะถามว่า เราสามารถที่จะ ทำให้คนรักเก่าของเรากลับมารักเราได้ไหมคะเพราะหนูอะ <laughs> เยอะมากยาวค่ะ เนี่ยบางคนก็ถามว่า พี่ญาญ่าคะหนูหนัก80กิโลหนูทำอย่างไรหนูถึงจะหุ่นดีได้นะช่วยบอกเคล็ดลับให้ลดไวหน่อยนะคิดดูนะกินมากี่ชาติแล้วนะน้ำหนัก80กิโลอยากผอมไวพี่น้องแมวนะมันต้องค่อยเป็นค่อยไปกับพี่น้องนะการลดน้ำหนักคุณจะไปลดหัวภาพเลยมันจะโทรมมันต้องเอาไขมันออกค่ะสิ่งที่เรากินมาสะสมมาเรากินสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายสะสมมาตั้งหลายปีเราอยากลดน้ำหนักอยากให้มันลงเลย 2-3 วันน่ะพี่น้องนะคะมันยิ่งถ้าคนไปกินยาลดความอ้วนเนี่ยยิ่งจะโทรมนะคะแล้วก็จะกลับมาโยโย่อีกเพราะฉะนั้นลดไขมันพี่ญาญ่าแนะนำให้ลดไขมันก็คือกินตามที่พี่ญาญ่าบอกเนี่ยไปกอเลยไปกอฟังกินยังไงนะกินที่บ้านกินแบบนี้แหละเลือกกินแบบที่พี่บอกมันก็ผอมได้เพราะพี่ญาญ่าผอมจากพี่ญาญ่ากินโปรตีนให้ถึงนะกินผักเพิ่มดื่มน้ำเพิ่มแค่นี้เองแล้วก็ออกกำลังกายนิดหน่อยพี่ญาญ่าไม่ได้ออกกำลังกายหนักนะครับทุกคน อย่าคิดว่าออกกำลังกายหนักพี่ญาญ่าไม่ใช่คนชอบออกกำลังกายแต่ออกกำลังกายวันละ5นาที10นาทีนะอย่างมากก็ไม่เกิน30นาทีพี่ญาญ่าออกนะคะทุกคนค่ะพอพี่ญาญ่าออกพี่ญาญ่าก็จะแบ่งปันคลิปด้วยออกท่าไหนก็จะแบ่งปันท่าไม่ยากกับพี่ญาญ่า basic มากนะคะแต่ผอมได้แต่ผอมได้แต่หุ่นดีได้อายุจะ53ปีแล้วแต่ผอมหุ่นดีได้เพราะเราเลือกกินค่ะนะคะเลือกกินลดแป้งลดน้ำตาลเลือกกินสารอาหารที่มันมีประโยชน์อาหารขยะนะคะ กินให้น้อยลงแล้วก็ดื่มน้ำให้มากขึ้นเราก็สามารถที่จะหุ่นดีถาวรได้นะคะใครที่อยากรู้ว่าลดยังไงก็ไปย้อนฟังคลิปนะคะมันลดได้ง่ายมากเพราะพี่ก็ทำแบบนี้นะคะพี่ญาญ่าลดภายใน7เดือนเองนะคะพี่ญาญ่าลดเอาน้ำหนักออกนะคะลดแล้วก็ลดถาวรแล้วก็ไม่กลับไปอ้วนอีกก็ยังผอมเหมือนเดิมลดมากี่ปีแล้วก็ยังผอมเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะเราเอาไขมันออกทุกคนมีร่อง11ทุกคนบอกว่าทำไมร่อง11พี่ญาญ่าเห็นชัดพี่ญาญ่านะเอาไขมันออกร่อง11มันก็เห็นเองนะทุกคนไม่ได้ทำอะไรเลยแค่กินให้ถูกต้องแค่นั้นเองสำหรับวันนี้นะคะพี่ญาญ่าลาไปก่อนนะคะใครสนใจอยากลดน้ำหนักก็ inbox มาสอบถามได้ให้สูตรฟรีค่ะลดน้ำหนักฟรีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะยินดีให้เพราะพี่ญาญ่าเป็นลูกศิษย์ครูสิตานะคะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องแมว